อ่าโอเคครับ ก็ถึงแล้ว สวนคำแก้วนะครับ มันมีอะไรกาแฟอะไรอะไรอีกวะไม่รู้นะครับ จะเป็นสวนดอกไม้เล็กๆ มีแต่สาวๆครับข้างในเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าแบบสวยมวยอึมหรือเปล่า <laughs> นี่ก็เป็นสวนดอกไม้นะครับทุกคน <coughs> อุ้ย สะดุดรักไปหน่อยวะ มาดูดิ ดูหน้าตา ดูหน้าตาแต่ละคน มาสวนดอกไม้ <laughs> มีที่ถ่ายรูปตรงใต้ต้นมะขามใช่ไหม ต้นนะ แล้วก็แบบตามวิวสวยๆดอกไม้สีม่วงสีขาวนะครับ นี่คือแบบมันบรรยากาศมันมืดมืด บรรยากาศมันมืดๆนะครับ ก็คือแบบเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับเออ งั้นคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคครับ